สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ได้น้อมนำคำสอน สุขสงบเยือกเย็น จากหนังสือหนึ่งร้อยสี่ปีชาตกาล หลวงปู่สิม มานำเสนอนะคะ จะเป็นเรื่องย่อยๆที่เป็นคำสอนสั้นๆเข้าใจได้ง่าย ที่หลวงปู่สิมท่านให้ไว้ เรื่องแรก เรื่องรวมที่จิต อะไรอะไรทั้งหมดนั้น มันมารวมที่จิต จิตอันเดียวนี้แหละ เป็นต้น เป็นประธาน ในตัวคนเราทั้งหมด ร่างกาย ยืน เดิน นั่ง นอน ไปมา พูดจาปราศัย ทำกิจกรรม การงาน ทางโลก ทางธรรม ทำได้ก็อาศัยจิตเป็นใหญ่ ใจนี่แหละเป็นใหญ่ แต่ว่าถ้าใจมันใหญ่ ในโมโห โทโส ฟุ้งซ่าน รำคาญ มันก็ทำแต่สิ่งที่เป็นบาป ถ้าใจนี้แหละไม่มีความโกรธ ไม่มีความโลภ ไม่มีความหลง เป็นจิตใจอันเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เป็นจิตใจที่ไม่อิจฉาพยาบาทใคร อนุเคราะห์ สงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ ให้มีความสุขกายสบายใจ ทำแต่ความดี ทั้งภายในและภายนอก เรียกว่าอุบายธรรมเหล่านี้ เมื่อรวมเข้ามาแล้ว มันก็อยู่ที่ใจ ทำใจให้หนักแน่นเหมือนแผ่นดิน อย่าไปท้อแท้อ่อนแอ ต้องเลิกละกิเลส ความโกรธ ความโลภ ความหลง อันมีอยู่ในตัว มีอยู่ในใจนี่แหละ ให้มันหมดไป สิ้นไป เบาไป บางไป จนจิตใจรู้แจ้ง แทงตลอดในธรรม สาธุ อยู่ที่ใจตั้งมั่น คำว่ารู้ในธรรม เข้าใจในธรรมนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย จะต้องทำ จะต้องประกอบ แต่ว่าบทย่อๆ ท่านก็ว่าให้ภาวนาพุทโธ ทุกลมหายใจเข้าออก ให้กำหนดรูป นาม กายใจของตัวเองนี่แหละ ให้เห็นแจ้งในหลักอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เมื่อว่าอย่างนี้มันก็ย่อ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันต้องอยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจสงบตั้งมั่น อยู่ที่ใจตั้ง อยู่ที่ใจเอาจริง คนเราถ้าใจเสียแล้ว ก็เหมือนกับว่ามันเสียไปหมดทุกอย่างทุกประการ รู้แจ้ง รู้จริง ผู้ปฏิบัติธรรม ท่านว่าให้รู้จัก รู้แจ้ง รู้จริง รู้อยู่ภายในตัว ภายในใจนี้ ให้รู้รอบ รู้ทั่ว รู้ทั่วถึง คำว่ารู้ทั่วถึง มันก็อยู่ที่จิตใจสงบตั้งมั่น เมื่อจิตนี้สงบตั้งมั่น ไม่หลงไหล มันก็รู้ได้ รู้ดี รู้จัก รู้แจ้ง รู้จริง รู้ละ รู้ถอน รู้ปล่อย รู้วาง รู้ไม่ยึดไม่ถือ ก็เรียกว่า รู้แจ้ง ปัจจัตตัง จำเพาะจิต มารู้แจ้งอยู่ในจิต ในใจ ในตัวของตัวเองนั่นแหละ มันไม่ใช่ว่าไปแจ้งที่อื่น